ค่ะเราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การปรับพื้นที่ ทำโคกหนองนาหรือว่าเกษตรผสมผสานนะคะ ที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่ดินตาบอด มันไม่ได้มีทางเข้าออกสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะปรับพื้นที่เราก็ดูว่าแปลงข้างเคียงเขาเกี่ยวข้าวรอบรอบข้างเนี่ย จะเป็นทุ่งนาหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็รอที่ว่า แปลงข้างเคียงอ่ะ เขา เกี่ยวข้าวและท้องนาก็จะว่าง แล้วก็สามารถเอารถแบ็คโฮเข้ามาได้ อันนี้เราก็รอ ปรับ นะคะ รอแปลงข้างเคียง แล้วก็ผูกสัมพันธ์นิดนึงกับ คนที่ทำนาแปลงข้างเคียงเรา แล้วก็ขออนุญาตเขาเอาแบ็คโฮลงมา ทีนี้เราก็วิธีการเคลียร์เริ่มต้นก็คือ ต้นไม้ที่มันรกๆอยู่ เราก็ตัดออกกิ่งออกเนาะ อันไหนที่จะใช้เราก็แยกกองไว้นะคะ แล้วก็ที่ไม่ใช้เราก็ปรับ เราจะถมตรงไหน เราก็ปรับตรงนั้น ทีนี้แปลงนี้ด้านหลังนะมันจะเป็นคูน้ำอยู่ เราไม่สามารถ ซื้อดินหรือสั่งดินจากภายนอกเข้ามาได้ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการปรับ adapt เอาเท่าที่มี adapt สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ก็คือ เราก็จะขุด ข้างหลังอะค่ะ ขุดคูน้ำให้ลึก แล้วเอา อันนี้ค่ะ พวกรากไม้กิ่งไม้อะไรต่างๆ เนี่ยที่เราตัดไว้เยอะแยะมากมาย everything จิกเบลเนี่ยก็คือขุดให้เขาขุดลึกๆ แล้วก็เอากิ่งไม้เนี่ยลงไปถมข้างล่าง แล้ว ก่อนที่จะถมก็คือขุดหน้าดินขึ้นดินข้างล่างขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาให้มันลึก แล้วก็เอากิ่งไม้เนี่ย ยัดลงไปข้างล่าง แล้วเอาดินกลบ นะคะ คลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนค่ะ